สวัสดีค่ะ jimmy tampaidoo วันนี้จะพาทุกท่านไปท่องโลกลงทุนในมุมมองของดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ วันนี้อาจารย์มาในหัวข้อ การปรับพอร์ตหุ้น เรื่องราวจะเป็นแบบไหนไปฟังกันได้เลยค่ะ ตั้งแต่เป็นนักลงทุนเต็มตัวแบบ VI หลังวิกฤติต้มยำกุ้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ผมก็ใช้พอร์ตลงทุนแทบจะแบบเดียวมานานมาก แทบจะเกือบ ยี่สิบ ปี นั่นก็คือลงทุนเฉพาะในหุ้นจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยจะเป็นการลงทุนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แทบจะตลอดเวลา วิธีการลงทุนก็คือการเลือกหุ้นเป็นรายตัวแบบ VI พอร์ตเป็นแบบโฟกัส หรือเน้นการถือหุ้นน้อยตัว โดยเฉพาะหุ้นที่ตัวใหญ่ๆจะมีแค่ หกถึงเจ็ด ตัว ซึ่งคิดรวมกันประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต ที่เหลือซึ่งก็มีไม่เกิน สิบ ก็จะเป็นหุ้นตัวเล็กที่ไม่มีนัยสำคัญกับผลการดำเนินงานของพอร์ตการลงทุน อย่างไรก็ตามเพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงบ้าง หุ้นตัวที่ใหญ่ที่สุดของพอร์ตก็จะไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตในระยะยาวเกิน สี่ถึงห้า เดือน โดยทั่วไปแล้วตัวใหญ่ที่สุดก็มักจะไม่เกิน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ และหุ้นตัวใหญ่อันดับสองก็มักจะใหญ่ไม่เกินครึ่งหนึ่งของตัวแรก แนวทางการจัดพอร์ตแบบนั้นได้ผลดีมากมาจนถึงประมาณเมื่อ ห้าถึงหก ปีที่แล้ว ที่ตลาดหุ้นไทย และเฉพาะอย่างยิ่งหุ้น VI ที่เป็นแนวซุปเปอร์สต็อกเริ่มทำผลงานตกต่ำลงมาก และอนาคตก็ดูไม่สดใสตามภาวะเศรษฐกิจของไทยที่ถดถอยลง เพราะโรคโควิด สิบเก้า และการที่คนไทยแก่ตัวลงมาก ซึ่งส่งผลให้หุ้นของบริษัทที่แข็งแรง และโดดเด่นไม่ไปไหนมานานต่อเนื่อง และผมก็สรุปว่าการจัดพอร์ตลงทุนแบบเดิมที่ใช้มานานนั้น อาจจะไม่เหมาะสมอีกต่อไป และถ้ายังดึงดันทำแบบเดิมอยู่ ผลตอบแทนการลงทุนที่เคยทำได้ดีมาก ก็จะตกต่ำลงไปเรื่อยๆ ว่าที่จริงช่วงหลายปีที่ผ่านมานั้น ผลตอบแทนพอร์ตก็ค่อนข้างย่ำแย่ และไม่ได้ดีกว่าดัชนีตลาดมากนัก การจัดพอร์ตใหม่ของผม เริ่มจากการมองหาตลาดหุ้นใหม่ ที่จะลงทุนควบคู่กับตลาดหุ้นไทย โดยที่ตลาดใหม่จะต้องเป็นตลาดของประเทศที่โตเร็ว มีความพร้อมสำหรับการลงทุนจากต่างประเทศ ต้องเป็นตลาดที่จะมีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ในอนาคต ซึ่งก็หมายถึงว่าควรจะมีประชากรจำนวนมากพอสมควร อีกประเด็นหนึ่งก็คือควรจะอยู่ไม่ไกลจากไทยนัก และผมก็พบว่าเวียดนามนี่แหละ คือคำตอบ การปรับพอร์ตโดยการเพิ่มการลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามนั้นในช่วงแรกเนื่องจากยังไม่รู้จักหุ้นรายตัวของเวียดนามเลย ว่าที่จริงยังแทบจะไม่มีนักลงทุนไทยที่ไปลงทุนในเวียดนามเลย ผมจึงปรับแนวทางการลงทุนในพอร์ตเวียดนามเป็นแบบเลือกหุ้นโดยใช้สูตร VI ของ Joel Greenblatt ในหนังสือ The Little Book That Beat the Market ซึ่งอ้างว่าสามารถทำผลตอบแทนที่ชนะตลาดได้อย่างงดงาม รอบแรกของการลงทุนในเวียดนาม ผมใช้เกณฑ์หาหุ้นที่มีค่า พี อี ไม่เกิน สิบ เท่า Price per book ไม่เกิน หนึ่ง เท่า และค่า Dividend Yield ไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งได้หุ้นมากว่า ร้อย ตัว เป็นตัวเล็กๆ ที่มีแต่คำว่าหุ้นถูกเพียงอย่างเดียว แต่ไม่มีคุณภาพและมักจะไม่โต เป็นหุ้นรัฐวิสาหกิจขนาดเล็กสภาพคล่องน้อยมาก ผมใช้เวลาไม่ต่ำกว่า หก เดือนในการสร้างพอร์ตนี้ มองย้อนหลังกลับไป ผมคิดว่าการปรับพอร์ตครั้งนี้อาจจะถูกต้องในแง่ของตลาดหุ้น แต่กลยุทธ์ที่ใช้ในการเลือกหุ้นลงทุนนั้นผิดพลาดอย่างแรง ผมคิดว่าในตอนนั้นผมรีบร้อนเกินไปและเชื่อในหลักการ หรือสูตรการลงทุนว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพราะมีการศึกษาที่เป็นที่ยอมรับ ว่าที่จริง ผมเองก็เคยทำการศึกษาเรื่องนี้ในประเทศไทยย้อนหลังไปหลายสิบปี ซึ่งพบว่าการลงทุนโดยใช้สูตร VI นั้น ได้ผลตอบแทนที่ดีเลิศยิ่งกว่าการลงทุนในซุปเปอร์สต็อกด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามจุดอ่อนของการศึกษาหรือจุดอ่อนของสิ่งที่ผมทำก็คือ ผมไม่ได้ตระหนักว่าผมจะต้องสามารถขายหุ้นในพอร์ตทุกสิ้นปีได้โดยที่ขายได้ในราคาตลาดที่เห็นด้วย และหลังจากนั้นก็ต้องซื้อหุ้นใหม่ตามสูตรเดิมด้วย ซึ่งผมก็ทำไม่ได้ ผมติดหุ้นตัวเล็กๆที่ซื้อตามสูตรแต่ขายไม่ได้ เนื่องจากไม่ค่อยมีสภาพคล่อง และเมื่อไม่ได้ขายมันก็ค้างอยู่ในพอร์ตหลายปีโดยที่ให้ผลตอบแทนต่ำ ผมแก้ไขหรือปรับพอร์ตเวียดนามมาหลายปีโดยการเพิ่มเงินลงทุนเข้าไป และซื้อหุ้นซุปเปอร์สต็อกที่ผมเริ่มรู้มันควรจะเป็นหุ้นตัวไหน และตลาดเวียดนามนั้นเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ นักลงทุนรุ่นใหม่เริ่มเข้าไปลงทุนมากขึ้น เช่นเดียวกับบทวิเคราะห์ที่ออกมามากมาย ล่าสุดที่ผมเริ่มปรับพอร์ตเวียดนามอีกครั้งหนึ่ง โดยการทยอยขายหุ้นขนาดเล็ก ที่ผมคิดว่าไม่มีอนาคตในระยะยาวจนแทบจะหมด แน่นอนว่าผมต้องทำใจขายในราคาที่ไม่ดีเลยสำหรับหลายๆตัว เพราะผมทำอย่างรวดเร็วมาก ผมคิดว่าในการปรับพอร์ตนั้นเราต้องทำตามหลักการ อย่าเสียดายสิ่งที่ต้องเสียไปเป็นต้นทุนของการปรับพอร์ต มิฉะนั้นมันจะไม่สำเร็จในทำนองฆ่าควายอย่าเสียดายพริกหรือเกลือ พอร์ตเวียดนามของผมถูกปรับจนเข้ารูปแบบที่ทำมาตลอดในประเทศไทยแล้ว นั่นคือประกอบไปด้วยหุ้นซุปเปอร์สต็อก ห้าถึงหก ตัว มีสัดส่วนมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว นอกจากนั้นเนื่องจากประเด็นเรื่องของการเสียภาษีบุคคลธรรมดาสำหรับหุ้นที่ลงทุนในต่างประเทศที่เพิ่งถูกนำมาใช้ ผมก็ยังได้ปรับพอร์ตหุ้นเวียดนามให้เข้าอยู่ในรูปบริษัท ซึ่งจะเสียภาษีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แทนที่จะเป็นเสียภาษีถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในกรณีของบุคคลธรรมดา ถ้ามีการนำเงินกลับประเทศไทย การเก็บภาษีที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ทำให้ผมคิดต่อไปว่าเราต้องไม่เปลี่ยนแปลงความคิดที่ว่าตลาดหุ้นไทยนั้นหมดยุคไปแล้ว ยังไงเราก็ต้องไปลงทุนนอกประเทศเพิ่มขึ้นอีก ผมจึงคิดว่าพอร์ตในประเทศที่คิดเป็นเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความมั่งคั่งของผมนั้นยังมากเกินไป ผมจึงวางแผนที่จะปรับในส่วนนี้โดยการลดขนาดลง อาจจะเหลือสัก สามสิบ สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ และนำเงินส่วนที่เหลือไปลงทุนในต่างประเทศเพิ่ม แต่การลงทุนในส่วนของต่างประเทศใหม่นี้ ผมคงจะไม่นำมารวมในบริษัทที่ยังไงก็ยังเสียภาษีนิติบุคคลถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากผลกำไรประจำปี ผมคิดว่าการนำไปลงทุนในกองทุนรวมไทยที่ไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศ หรือลงทุนใน DR ซึ่งเป็นหลักทรัพย์จดทะเบียนในไทย ที่เป็นตัวแทนหุ้นในต่างประเทศจะดีกว่า เหตุผลก็เพราะว่าเมื่อกำไรและขายกองทุนหรือหลักทรัพย์นั้น เราจะไม่เสียภาษีเหมือนหุ้นที่เราไปลงทุนในต่างประเทศโดยตรง การลงทุนในกองทุนหรือ DR มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ เราเลือกไม่ได้ว่าจะลงทุนหุ้นตัวไหน เพราะนั่นจะมาจากบริษัทหลักทรัพย์ที่เสนอกองทุนรวมหรือสร้าง DR ขึ้นมา ซึ่งเขาก็จะต้องดูว่าจะมีคนสนใจมาลงทุนหรือซื้อขายไหม อย่างไรก็ตามด้วยกฎหมายภาษีการลงทุนในหุ้นต่างประเทศที่มีการตีความเปลี่ยนไป โบรกเกอร์ก็อาจจะมีการเสนอผลิตภัณฑ์เหล่านั้นเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับกับความต้องการของนักลงทุนที่ต้องการลงทุนในหุ้นต่างประเทศมากขึ้นเรื่อยๆ ผมคิดว่ามีหุ้นและกองทุนต่างประเทศเพียงพอที่ผมจะเลือกลงทุน ดังนั้นพอร์ตการลงทุนที่สามของผม นอกจากพอร์ตหุ้นไทย และพอร์ตหุ้นเวียดนามแล้วก็คือพอร์ตหุ้นต่างประเทศที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นไทย ซึ่งส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นหุ้นประเทศอื่นๆ ยกเว้นเวียดนาม ก็น่าจะกลายเป็นพอร์ตระยะยาวของผม โดยที่แต่ละพอร์ตก็อาจจะมีขนาดพอๆกันคือพอร์ตละ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความมั่งคั่ง และผมคิดว่านี่จะเป็นพอร์ตที่เหมาะสมที่จะให้ผลตอบแทนที่ดีพอใช้ อาจจะประมาณปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ แบบทบต้น และมีความเสี่ยงที่ยอมรับได้ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ คนที่บริหารซึ่งวันหนึ่งก็ไม่ใช่เป็นผม อาจจะสามารถทำได้ไม่ยากนัก แน่นอนว่าการปรับพอร์ตครั้งนี้ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปได้อีก โดยเฉพาะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของภาษีและกฎเกณฑ์การลงทุนของไทย ซึ่งอาจจะกระทบกับการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ตัวอย่างเช่น อาจจะเปลี่ยนเป็นว่าหุ้นของคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ ไม่ว่าจะลงทุนผ่านเครื่องมือหรือผลิตภัณฑ์อะไร ก็จะต้องเสียภาษีทั้งหมดเป็นต้น หรือวันหนึ่งอาจจะเป็นว่าการลงทุนในหุ้นไม่ว่าจะเป็นหุ้นไทยหรือต่างประเทศ หรือไม่ว่าจะลงทุนผ่านเครื่องมืออะไร ก็จะต้องเสียภาษีเท่ากันแบบของสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็คงจะเปลี่ยนแปลงเกมการลงทุนของเราอย่างสิ้นเชิง และการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนั้นผมคิดว่าเป็นไปได้ เมื่อคำนึงถึงว่ารัฐบาลต้องการเงินเพื่อที่จะใช้จ่ายมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่รายได้และเศรษฐกิจกลับถดถอยลง ถ้าถึงวันนั้นเราในฐานะนักเลือกก็จะต้องปรับตัว หรือปรับพอร์ตไปเรื่อยๆ ทำสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเอง และก็คงไม่เหมือนการปรับพอร์ตของผม ที่ตอนนี้กำลังพยายามลดพลังงานของการลงทุน โดยเฉพาะการปรับให้เป็นการลงทุนจากที่เคยทำแบบ Active หรือทุ่มเทเลือกหุ้นรายตัวเป็น Semi Active หรือเลือกประเทศและเลือกกองทุนมากกว่าการเลือกหุ้นรายตัว และปล่อยให้กองทุนหรือหุ้นในประเทศเหล่านั้นดูแลตัวเองในระยะยาว เราจะเข้าไปซื้อขายน้อยมาก อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการปรับพอร์ตหุ้นในแบบฉบับของดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ ทุกท่านคิดเห็นเป็นอย่างไร และมีการปรับพอร์ตหุ้นของตัวเองมากน้อยแค่ไหนอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งหลายท่านอาจจะอยากทราบนะคะว่าดร.นิเวศน์เนี่ยท่านจัดตั้งบริษัทชื่ออะไร นั่นก็คือบริษัทตีแตกจำกัดนั่นเอง โดยมีทุนจดทะเบียน สองพันสองร้อย ล้านบาทนะคะ จะดำเนินธุรกิจในรูปแบบของ Holding Company ก็คือทำธุรกิจในการลงทุนในหุ้น แล้วก็ทรัพย์สินอื่นๆด้วยนะคะ ถามว่าซื้อหุ้นนอกเนี่ยต้องเสียภาษีหรือไม่ แน่นอนว่าซื้อหุ้นโดยตรงต้องเสียภาษี ซื้อกองทุนรวมหุ้นต่างประเทศหรือว่าไม่ต้องเสียภาษี แต่มีค่าธรรมเนียม หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจากเงินลงทุนนะคะ และซื้อ DR หรือว่า ดี อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยไม่ต้องเสียภาษี ท่านไหนได้ลงทุนในหุ้นในต่างประเทศแล้วหรือว่าลงทุนใน DR เนี่ยยกมือขึ้นเลยค่ะ หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วก็คลิปนี้จิมขอ หกสิบแปด ไลค์เช่นเดิมนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้จิมได้นะ ไม่ว่าทุกท่านจะลงทุนอะไร ก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆท่านเลยนะคะ ยังไงเราก็จะอยู่เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้เนาะ วันนี้จิมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ